เจ้าติ๊บขอ เจ้าติ๊บขอ แก้ทันควันครับ โอ้โหเจ้าติ๊บครับขอแก้ทันควันเลยครับติ๊บน้อยครับ โอ้ยเสียโอครับฝั่งทางนู้นครับสปอนเซอร์หลักของเจ้าต้นฟุกครับ เอาแล้วครับถอดเสื้อครับกระติ๊บอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้ ถอดเสื้อแล้วครับ
กระติบต่อ 3แต้มเหมือนเดิมนะครับ
กระติ๊บต่อ3 แต้มเหมือนเดิมครับ
เกม 13
โอ้โหติ๊บครับถอดเสื้อแล้วครับตอนนี้ครับ
ข้างในเหมือนเดิมนะครับ
เอาแล้วครับ
นักกีฬาพร้อม0 3
0-3ครับเจ้าติ๊บว่าไงตัดไปอู้หน้าขวาเจ้าฟุก1เจ้าฟุก2ว่าไงปาดติดเกี่ยวโอ้ยเจ้าติ๊บแต้มหรือเปล่า หยอดโอ้ย เป็นแต้มเจ้าติ๊บมาแล้วครับ
ได้แต้ม
1-3นะครับตอนนี้ครับ
1-3
โยกครับ ฟุก1ฟุก2ติดเกี่ยวโอ้นิดเดียวครับเจ้าติ๊บ
เตรียมส่ง
เสียดายครับเจ้าตัวเองเสียดายนะครับเจ้าติ๊บครับเมื่อกี้ครับ
3 1
3-1ครับฟุกสารคาม ผมไม่เอ่ยชื่อเบิ้ลปทุมราชแล้วเพราะว่า เอ้ยวัวติดเกี่ยวครับฟุกว่าไง เตะเลยโอ้โห
เสียครับ
ฮะ
1
โอ้
3
ขอบคุณครับพี่ชาย1-3ครับตัดไปอูใส่โอ้
ได้แต้ม
2-3แล้วครับตอนนี้นะครับ เกมนี้จะเป็นเหมือนเกมที่แล้วหรือไม่นะครับน่าจะไม่ใช่แล้วครับตอนนี้ครับ
2 3
2-3ครับเจ้าติ๊บว่าไง มีรอยยิ้มมาแล้วโอ้ซ้ายเสิร์ฟดีครับลูกนี้เจ้าฟุก ปาดโอ้
กระติบได้แต้ม
3 เท่าแล้วครับ ไม่มีแต้มต่อแล้วครับตอนนี้ครับ0-0แล้วครับตอนนี้นะครับเหมือนเริ่มไหม้นะครับ สกอร์อยู่ที่3-3ครับตอนนี้ครับ
3 3
ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับให้กับแอดมินนะครับผม เพื่อจะสอนงาน ต่อไป โอ้โห เอาแล้วครับเจ้าทิพย์ครับ
3 3
3-3ครับฟุก มาสายโอ้ยทิพย์นั่นครับลากเข้าไป โอ้ติดเกี่ยว ฟุกว่าไง โอ้เจ้าฟุก
ได้แต้ม
ส่งเสียงเหมือนกันแล้วครับเจ้าฟุกครับ สุดยอดจริงๆครับเกมเกี่ยวของเจ้าต้นฟุกครับมาแล้วครับขึ้นนำอีกครั้งครับ
4 3
4-3 ติ๊บหนึ่งติ๊บสองบอกไงปาดนรกมา เจ้าติ๊บ
การมานั่งเก็บตะกร้อเก็บมุมนี่นะครับบอก
มา ลูกปาดนี่ผมว่าเหมือนลูกเตะเลยครับปาดแรงมากครับเจ้าติ๊บครับ
นักกีฬาพร้อม 3 4
3-4ครับตัดไปฟุกซ้าย ขวาลากเข้ามา โอ้เจ้าฟุกมา ฟุกก็ไม่ยอมครับ โอ้โห เดี๋ยวว่าเกมจริงไหมเลย เทพวะ
นักกีฬาพร้อม
ฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
4 3
สวัสดี คุณยอดทิวนะครับผม สวัสดี โอ้โหเจ้าทิพย์ครับปาดดีมากครับลูกนี้โอ้โห สวัสดีเจ้าปื้มครับปื้มโคราชครับปื้มโชคชัยนะครับผมฝากกดไลค์แชร์ด้วยครับน้องชายนะครับ มาครับเชิญชวนครับอยู่ที่สนามตลาดสดบ้านน้องเบนนะครับ ตำบลกูกาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
3
ทุกวันพุธนะครับ
4
3-4กระติบน้อยหยอด ต้นฟุกหนึ่งต้นฟุกสอง ขึ้น เต็มรอบครับลูกนี้ เตะดีมากครับ มาแล้วครับ ส่วนด้วยศักดิ์ศรีครับเจ้าต้นฟุกบอกว่าแถวนี้ผมแหละครับพี่ เจ้าตีบอกว่ามา
นักกีฬาพร้อม
ผ่านพี่ก่อนน้องนะครับ
4 3
4-3ครับ ฟุกตัดมาทิปหนึ่งทิปสอง ทิปสามโอ้ปาดหนักครับลูกนี้ทำให้ลูกปิ้นนะครับ แชร์แล้วครับพี่ขอบคุณครับเจ้าปื้มโชคชัยครับขอบคุณมากๆครับ
นำนักกีฬานำฟรีนะครับนำนักกีฬาลงดินไว้
นะครับอยากเห็นเจ้าปื้มโชคชัยมาเป็นตัวยกอีกนะครับ
น้องนักกีฬา
แน่นนะเจ้าปื้มครับ
3 4
3-4ครับกระติบว่าไงกระติบตัดไปท้ายเจ้าต้นฟุกหนึ่งเจ้าต้นฟุกสองลากเข้ามาโอ้ ไม่ต้องรับแล้วครับลูกนี้ โอ้โห เจ้านนท์ เจ้านนท์ อยากซีมไหมน่ะ <laughs> <laughs>
4 3
4-3ครับ ขอบคุณครับ ทุกท่านที่แชร์ให้นะครับ เอาละกอดนรก โอ้โหนี่ติ๊บรับได้รับไปครับเจ้าติ๊บบอกนะครับ
เทพโยบอกว่าเสมอติ๊บหน่อย
<laughs> ไม่ผมยัง
3 4
3-4ติ๊บอัดขวาไปฟุกหนึ่งฟุกสอง
ลากมา
ปาดโอ้โห
แต่ก็ดี
ลูกดีครับลูกนี้ครับกรรมการบอกเป็นลูกลงครับ
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับขอคนละ1 ไลค์ 1 แชร์นะครับ ต้องเพียง
4 3
4-3ครับ ต้นฟุกตัดมา กระติบบอกว่าลากเข้าไปเดี๋ยวผมจัดการกระทืบโอ้โห
ชัดเจนดีไหมครับ
กระทืบดีครับลูกนี้ครับ
ก็ต้องฝาก เทพโยนะครับ แอดมินน้องใหม่นะครับมือใหม่นะครับ
3 4
3-4นะครับ
3-4ครับ ตัดไปทางซ้ายต้นฟุกซ้ายแน่นขวาลากเข้ามา
มา
โอ้โหต้นฟุกครับ
คู่นี้สูสีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม
เล่นไปเล่นมาดูแล้วฝีมือ
ท่านนะครับ
นักกีฬาพร้อม
ออกใครก็ได้ครับ แต่อยู่ที่กำลังแล้วครับตอนนี้ครับ
4 3
ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับแต่ว่าความเก๋าเจ้าติ๊บก็ยังมี ยังไงล่ะครับ
ต้องเปลี่ยนมุมนิดนึงนะครับ
ไม่ยอมไม่ง่ายนะครับด้วยศักดิ์ศรีนะครับผม
คู่ต่อไปกีบกันไว้เลยนะครับ
เก็บเข้ามาอีกประมาณจะ9 กิโลมาถึงเรา
ครับผม
สนามอยู่
3 4
เกษตรวิสัย
3-4ตัดไป
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เจ้าต้นฟูบอกว่า โอ้โห
สนามเปิดใหม่นะครับวันแรกนะ
ไม่ต้องรับครับ เบิ้ลปทุมราช
เปิดสนามนะครับ
เตะดีจริงๆครับ ตะกร้อเดียวในดวงใจสาวๆทุกคนครับ
4-3นะครับ
4-3ครับ ตีบอกว่า
หลังไป
ว่าไงน้องโอ้ย
เกมเตะคู่เลยนี่
ปาดแบบนี้ก็รับไม่ได้สิครับปาดหนักมากๆครับ
บอลเกมเตะคู่
เจ้าทิพย์ครับ
สวัสดีเสียหมู
3 4
อันบอลเตะครับอันบอลยังไม่เตะนะครับผู้ในรายการนะครับ
เชิดนะครับเชิด เชิด
จะอันทักมาอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
นะครับเชิดซันแบ็กนะครับพี่เชิดก็ ยังไม่มาครับตอนนี้ยังไม่เห็นพี่เชิดครับเจ้ากระติ๊บเป็นแต้มหรือเปล่า
ผมเรียกมานะครับ ร้อยนะครับ
มาแล้วครับแต้มเจ้าติ๊บครับ
ได้แต้ม
มาแล้วครับขยับมาแล้วนะครับ
อันสุวรรณนะครับผู้ต่อสู้นะครับคือกระติบนะครับ
คุณแรมสาธรครับเชิดซันแบ็กยังไม่มานะครับ
สวัสดีแสนสุวรรณนะครับ รอแล้วนะครับตอนนี้นะครับรอแล้ว
นักกีฬาพร้อม
ไม่ทัน
4 4
4-4ครับกระติ๊บว่าไงโอตัดยอดโอ
ได้แต้ม
้
ครับเจ้าต้นฟุกนะครับ
โชว์ความเก่าแล้วครับเจ้าติ๊บครับ แสงแล้วครับเจ้าติ๊บครับมาแล้วครับตอนนี้
เชิดซันแบ็กยังไม่เห็นมานะครับ
โอ้ เอาแล้วครับเจ้าฟุกร้อยเอ็ดครับ <laughs>
นักกีฬาพร้อม5 4
5-4นะครับ
5-4โอ้โห ฟุกก็ยังไม่ยอมครับ ปาดทั้งสอง คนนี่ก็ ถือว่าโอเคทั้งสองนะครับไม่มีสิทธิ์รับแล้วครับ ปาดดีมาก
เข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ
4 5
เลือดโยนะครับ
4-5ครับ ตัดซ้ายมาทิปหนึ่งทิปสองดูเกมปาดมา
ร้อยนะ เริ่มมีเสียงแล้ว
รับได้รับไปครับ
ดีนะครับ
ปาดแบบนี้ใครจะไปรับล่ะครับนี่ ปาดหนักมากครับ
รับได้รับไปนะครับบอกกันนะครับ
นักกีฬาพร้อม 5 4
5-4 ครับ
5-4 นะครับ ส่วนฟุกลากมาลูกนี้
เตะเลยโอ้โห
เปลี่ยนทรง
ฟุกเตะเลยครับไม่ปาดแล้วครับ ปาดไม่ได้กินครับ
บอกฟุกมวยหน่อยเดินถือน้ำถือแล้วเตโยบอก
นักกีฬาพร้อม4 5
4-5ครับ
4-5นะครับ
โอ้ตัดมาลูกนี้เสิร์ฟดีครับแต่เจ้าติ๊บยังเร็วลากเข้าไป
ลากไปลูกนี้ไก่
โอ้โห
เกือบนะครับ
มา ความเก๋าเก๋ามากครับเจ้าติ๊บครับ
สวัสดีพี่ตินกรนะครับมาไหมครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สนามมีไฟไหมครับ
97 ท่านนะครับ
สนามมีไฟครับเชิญชวนครับบ้านน้องเบนครับผม
สนามมีไฟนะครับ
ตำบลกูกาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
5 4
5-4 นะครับ
เชิญเลยเชิญเลยนะครับ ทุกวันพุธ สายแน่นครับต้นฟุกสารคามเอ้เลยโอ้โห <laughs>
งานหนักของพี่ติ๊บนะครับ
ฟิตมากๆครับ ถ้าดูทั้งสองคนก็ยังฟิตมากๆเลยนะครับ นี่เกมที่สองแล้วนะครับ
ตอนนี้รอเชิดซันแดงนะครับ ยังไม่มาเลยนะครับ
4 5
4-5 นะครับ
โอ้ตัดมาดีครับตอนนี้โอ
ได้แต้ม
้
พี่ติ๊บหลุดนะครับลูกนี้ซ้ายสุดนะครับ
ลูกนี้ถือว่าเสิร์ฟดีครับเสิร์ฟมัน เสิร์ฟสุดจริงๆครับเจ้าต้นฟุกครับลูกนี้ครับ
สุดมากนะครับซ้ายลูกนี้นะครับ
ใครๆก็รับยากนะครับเจ้าติ๊กก็ยังปิ้นเลยครับ
5 5
5 เท่าครับ
5 เท่าครับ
โอ้โห อ้าวเอาแล้วครับ
งานหนักของพี่ติ๊บนะครับ
เป็นทรง
5 เท่าครับ <laughs> โอ้โห เจ้าติ๊บเซ็งตัวเองครับ
5 5
ลูกสุดยังไม่มาครับ
5เท่ากันนะครับ
นี่โอ้
ลูกออก
ย วิถีดีครับแต่ลูกไม่ลงครับนิดเดียวครับ ใกล้กับสนามน้องอุ้มน้องปิมไหมครับไม่ครับคนละอย่างเลยยังไม่ถึงครับ
5 5
คนละครึ่งทางเลยครับ
5 เท่ากันครับ
อยู่ในเกษตรวิสัยนะครับผม
ทิปลากไปลูกนี้ว่าไง เรียบร้อยนะครับ
อยู่สนามน้องอุ้มพี่อุ้มน้องปิ่มนี่อยู่แถวอยู่ในเขตสุวรรณภูมินะครับ
สิ้นเดือนนี้นะครับจะมีรายการนะครับ เชิญนะครับขอเชิญนะครับเทพโยนะครับ
อยู่คนละครึ่งทางครับ
และทุกคนนะครับจะมีรายการนะครับ
อยู่ครึ่งทางระหว่างเกษตรกับสุวรรณภูมินะครับ
ชมเทศกาลนะครับบอกเปรียบ มีรายการชิงถ้วยชิงรางวัล
ถามว่าบ้านน้องเบนอยู่ไหนนะครับ
นักกีฬาพร้อม5 5
5เท่ากันนะครับ
ในเขตเกษตรนะครับ
เสิร์ฟดีนะครับลูกนี้ได้แต้มนะครับ
ได้แต้ม
หน้าฝาเรียบร้อยเลยนะครับ
เสิร์ฟดีมากครับเจ้าทิพย์ลูกนี้ครับขึ้นนำอีกครั้งครับ6-5ครับตอนนี้
นักกีฬาพร้อม6
ครับ
5
เด็กคนนี้เก่งนะครับ เทพโยบอกว่าเด็กคนนี้เก่งอันตราย
ครับ มาเลยครับขอบคุณมากครับผมจะซื้อเนื้อย่างไปกินกับแอดมินรีชาร์ปมาเลยครับขอบคุณมากๆครับที่เลี้ยงครับ มาเลยครับ <laughs> โอ้ ขอบคุณมากๆครับ
อ่ะ
เอาแล้วครับ เจ้าต้นฟุกขอเปลี่ยนแดนครับ
น้องขอไอ้ก็ให้เขาซะ
มาแล้วครับ
ขอเปลี่ยนแดนนะครับจะ
ขอกัน
เปลี่ยน
ต้นฟุก
กินมากกว่านี้ครับโอ้โห
แดนครับ
สวัสดีท่านผู้ชม105ท่านครับไปก็ไปครับ คู่นี้เป็น เจ้ากระติบน้อยนะครับกระติบน้อยพระราม 2นะครับ
โอ้นี่แม่ลูกนี่แม่ เสิร์ฟเด่นขึ้นมาดีแต่
กับเจ้าต้นฟุกสารคามนะครับ
คือยังเสียออกเลยโค้งเขา
นักกีฬาพร้อม7 5
7-5 นะครับ
เช็ค5 ครับ โอ้
ตัดหน้าขวามาลูกนี้เจ้าต้นฟุกลากไป
หลอกครับลูกนี้แต่เจ้าต้นฟุ้งไม่หลงครับ โอ้โ
เตะออกนะครับ
ได้แต้ม
อ้ เตะโดนปลายเท้าครับ
ได้แต้มเลยนะครับ
7-5ครับ เฮ้ย
เป็น
8-5ครับ
8-5
แมนครับ
นักกีฬาพร้อม8-5
8-5ครับเจ้าติ๊บ
8-5 ครับ
ว่าไงโอ้โหลูกเสิร์ฟ
ส่วนฟุกลากมาลูกนี้
ต้นฟูว่าไง ฮึมโอ้โหดูสิครับ ระเบิดลงสนามครับลูกนี้
นะครับขอเชิญด้วยนะครับขอเชิญทุกคนนะครับสิ้นเดือนนี้นะครับจะมีรายการไปเตะนะครับ
น้องชายเบิ้ลครับเบิ้ลปทุมราช2ครับ
ไปเตะชิงเงินรางวัลนะครับที่บ้านหนองเบนนะครับ
แต่ก่อนมาหน้าหล่อตอนนี้จงหนวดจิ้ม
หนองเบน
ไว้โหดซะหน่อยครับหน้าเดี๋ยวหน้าไม่โหดครับ
อำเภอเกษตร หนองเบนตำบลกู่กาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสิ้นเดือนนี้
จงจิ้มไม่คางครับ
จะจัดรายการชิงถ้วยนะครับชิงเงินรางวัลนะครับ
จงหนวดจงเขาครับ อันนี้เป็นคนอีสานครับ สนุกครับ
ไปแล้วนะครับ1 เซตนะครับ
ต้นฟูบอกว่าหน้ารอ หน้ารอเกินไปต้องตกกิมซะหน่อยให้มันโหดนะครับ
นักกีฬาพร้อม 5-8
5-8 นะครับ
5-8อย่าง3ช่วงตัวก็ยังเอ้า
หลงนะครับหลงเสิร์ฟ
ก็ยังถือว่า
ได้แต้ม
ไม่ห่างนะครับ
ได้แต้มเลยนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับ
ถือว่ายังไม่ห่างนะครับ6-8แล้วครับตอนนี้ครับเจ้าต้นฟุก
8นะครับ
มาแล้วครับ
6-8
ฟุกสารคามน้ำไม่ต้อง ว่าไงกระติบ101ออกโอ
ลูกออกครับ
้ โห
โอ้โหลูกนี้นะครับถ้าทำได้น่าจะเป็น
มาแล้วครับเจ้าฟุกครับ
ต้นฟุกสารคามนะครับกับติ๊กน้อยนะครับ
7-8แล้วครับ เอาแล้วครับ
นักกีฬาพร้อม
เกมก็ยังบอกไม่ถูกนะครับ
ฝากด้วยนะครับช่องนี้นะครับ
เกียนไปเกียนมาครับคู่นี้
7-8
ต่อ8 นะครับ
7-8 ตัดไปช่องโอ้ยเจ้าติ๊บ
ติดติ๊บละ
เอ้าฟุกหนึ่งเอาเป็นแต้มหรือเปล่าฟรีบอล
ยังอยู่นะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้
ก็อยู่ที่8เท่ากันนะครับ
เอาแล้วครับเจ้าติ๊บเป็นอะไรไปหรือเปล่าครับ 3แต้มรวดครับ
งานหนักของพี่ติ๊บนะครับ
เบิ้ลปทุมราชครับ
ติ๊บน้อยแล้วนะครับ
ตีเสมอสำเร็จครับ
นักกีฬาพร้อม8-8
8เท่ากันนะครับ
8-8 ครับ ต้นฟุกตัดไปกระติบหนึ่ง
10
กระติบสองปาดนรก
2
โอ้โห
นะครับ
เรียบร้อยดีครับลูกนี้
ติดเกี่ยวเจ้าต้นฟกนะครับเกือบ โอ้เกือบถึง10 ลูกนะ
นักกีฬาพร้อม
มีการแต่งตัวแล้ว
โอกาสนะครับของพี่ติ๊บจะทำงานนะครับ
8-8
8เท่ากันครับ
8-8ฟุกสารคามเตะเลยไหม โอ้โห ไม่เหลือครับลูกนี้ ฟุก ก็ฟิตแต่วะ
นักเตะที่มีรอยยิ้มตลอดนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับรูปหล่อด้วยนะ
ว่าฟิตอีหลีวะ
งานหนักของ
นักกีฬาพร้อม
มันปทุมราช
8-8
แต่เท่ากันครับ
ตุกปัดโอ้นิดเดียวครับ
เสียเป็นส่ง
ลูกทำของพี่ติ๊บใช้พลังงานเยอะเกินนะครับก็น่าจะเยอะพอสมควรครับ
8-8
เจ้าติ๊บใช้พลังกระโดดสูงมากครับ
แต่เท่ากันครับ ต้นฟุก2
โอ้โหมีเสียงครับ
เริ่มมีเสียงมาแล้วนะครับต้นฟุกนะครับ
เจ้าต้นฟุกส่งเสียงแล้วครับหรือบ้นปทุมราชครับมันเสียงอะไรกันแน่ครับ
เตะที่มีรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลานะ
เสียงสู้หรือเปล่าผมว่านั่นเป็นเสียงสู้นะครับ
นักกีฬาพร้อม
ว่ามันขุดหลุมไว้
8-8
ฝังเลย
<laughs> ฟังเลยเจ้
เท่ากันครับ ลูกออก
ลูกออก
แต่เป็นภาษาบ้านเฮาวันคุณลุมเนี่ยคุณลุงไม่เลยแหละฟังครับฟังแน่แล้วนึง
ภาษากลางๆก็ฝังเลย
เอาแล้วครับให้กำลังใจทั้งฝ่ายครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าต้น
8-8
8 เท่ากันครับ
ฟุกหรือ เจ้ากระติบหน่อยเอานะ
เป็นทรง
ข้างนะครับพี่ติ๊บนะรีบไปไหนนะครับ
ครับเกียน ตอนนี้อยู่ที่เกมวัดกำลังแล้วครับ อยู่ทั้งสองฝ่ายก็พอๆกันนะครับตอนนี้นะครับ
นักกีฬาพร้อม
อยู่ที่ลูกเสิร์ฟนะครับตอนนี้นะครับที่ดูนะครับ
8-8
หยอดครับโอ้ยติ๊บ ว่าไงน้องเสิร์ฟแบบนี้โอ้โหไม่ต้องรับนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
ฝังหมดแล้ว
8-8ครับ ล็อกกันอยู่ที่8ครับตอนนี้ครับ
8 8
แต่เท่ากันครับ
8-8 ติ๊บว่าไง ติ๊บมาทางขวา ฟุกว่าไงต้นฟุก
ต้นฟุก อยากไป
เตะ
เตะนะครับ
โอ้โห
เปลี่ยนส่ง ยินดีต้อนรับนะครับทีมงานครูโชคปทุมรัตน์นะครับเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับแต่งตัวได้เลย
ต้นฟุกนะครับ ถ้า ฝึกนิดนึงนะครับก็จะเตะเหมือนเจ้าบอลนะครับ
โอ้โห กำลังดีมากครับครับ
บอลน้อยนะครับ
สุดยอดจริงๆครับต้นฟุกครับ
เพราะว่าจะเตะ โยงมาข้างหน้าแล้วครับเหมือนตัวเตะนะครับ
8
สวัสดีพี่โชคนะครับ
8
8-8ครับ
ทิป
ก็ติ๊บโอ
ข้ามแล้วนะครับ
้
ต้นฟุกได้แต้ม
สวดแล้วครับต้นฟุกครับ ไม่ใช่ กระติบครับ
พักนานๆเป็นทีก็
เป็นอะไรไปหรือเปล่าครับ
<laughs> นะครับดูท่าแล้วนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
กำลังมีผลหรือเปล่าครับติ๊บน้อยครับ
นักกีฬาพร้อม
ขอบคุณที่ไทยรัฐนะครับ
9 8
9-8ครับต้นฟุกขึ้นนำแล้วครับตอนนี้
9-8ต้นฟุกขึ้นนำครับ
ติ๊บหนึ่งติ๊บสอง
ทิป
โอ
ลูกดีครับ
ดีนะครับ
้
ไม่ออกนะครับ
นักกีฬาพร้อม8 9
9นะครับ
ได้แต้ม
เอาติ๊บครับ
เลยนะครับสายสุดนะครับ สุดจริงๆครับลูกนี้นะครับ เป็นแต้มนะครับ
เอาแล้วครับ
ทิปเริ่มมีเสียงมาแล้วนะครับ
ฝั่งทางนู้นครับ
9 9
9 เท่าครับ
เท่ากันนะครับ
โอ้ ฟุก
ได้แต้ม
ซ้ายปิ้น2ลูกเลยครับ
สารคามส่งเข้าหลายเลยครับ
เอาแล้วครับ
ก็สดนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับก็ถือว่าสดนะครับ
10-9 แล้วครับ กระติบแพ้ไม่ได้แล้วครับตานี้นะครับเกมนี้แพ้ไม่ได้ถ้าแพ้นี่โดนแน่นอนครับ
ฟุกนี่ก็ 23 ปีนะครับ
<laughs> ถ้าแพ้นี่โดนแน่นอนครับ แพ้ไม่ได้ครับ
นักกีฬาพร้อม
ติ๊บครับ
10 9
10-9ติ๊บน้อยว่าไง สายเหมือนเดิมฟุก1ฟุก2โอ้โห
เป็นส่ง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ
ลีลาเหมือนบอลน้อยเลยนะครับต้นฟุกนะครับ
ถอดเสื้อนะครับกับติ๊บพระราม2 นะครับ
ที่กำหนดถึงไหนแล้วครับ
ชุดดำนะครับต้นฟุกสารคามนะครับ
นะครับ
นักกีฬาพร้อม9 10
9-10 แล้ว
9-10ครับ โอ
ลูกออ้ก
ยต้นฟุกตัดออกไปครับ
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ
สูสีเนาะคู่นี้เนาะพี่เนาะ
กำลังใจให้แอดมินและเป็นกำลังใจให้นักกีฬาด้วยนะครับ
สูสีออกใครก็ได้เลย อยู่ที่ใครจะนิ่งพอนะ
ขอบคุณครับเก้ทุนยางนะครับ
นักกีฬาพร้อม10-9
10-9นะครับ
แต่ก็เดียวธรรมชาติทั้งสองคนอยู่แล้วเนาะ
ต้นฟุก เตะไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของพี่
โอ้
กระติ๊บได้แต้ม
ติ๊บนะครับเป็นแท่นแล้วนะครับ
ต้นฟุกเตะไม่ข้ามครับ เอาละครับ
คู่นี้เกม13แต้มนะครับ13 แต้ม
เอาละครับ
13นะครับอ๋อต้องขออภัยนะครับ อาชีพประสบ
นักกีฬาพร้อม
11-9แล้วครับตอนนี้
ใช่ครับ
11-9
11-9นะครับต้องขออภัยนะครับแต้มเยอะ
กระติบโอ้ตัดลูกนี้มาดี
เกม 13
ต้นฟุกว่าไง โอ้โหต้นฟุกครับ ไม่ต้องรอแล้วครับ
สวัสดีท่านผู้ชม120ท่านนะครับ
ครูโชคครับตอนนี้เดินทางมาแล้วครับผม
9-11
9-11นะครับ
ครูโชคครับ ผาคมนะครับที่อยู่สนาม
ทิป ไป
โนนจานโอ
ไม่ข้ามนะค้รับเป็นแต้ม
ต้นฟุกได้แต้ม
เจ้าต้นฟุกนะครับ
ต้นฟุกมาแล้วครับ ยังไม่ยอมครับยังเบียดขึ้นมาครับ10-11ครับตอนนี้นะครับ
สนามอยู่ไหนครับ
ยังเสียโอนะครับผมต้องเทรนนะครับ
สนามอยู่ที่
เดินสายภาค
ตอนนี้นะครับ
บ้านหนองเบนนะครับ
กลางนะครับเจอเดินสายอีสานนะครับคู่
นะ
หนอง
นี้นะครับ
ครับผม
เบน
แพ้ไม่ได้นะฟุกนะ
ตำบลกู่กาสิงห์
เสียโอบอกฝั่งทางนู้นนะ
อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
กระติบแพ้ไม่ได้นะแพ้
ใครที่
ลูกนี้นี่ไม่ต้องกลับบ้านนะครับ
รู้พิกัดนะครับช่วย
10-11
คอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับจะปักหมุดไว้นะครับ
แพ้โดนแน่นอนครับกระติบ
พี่ติ๊บ2
ไอ้โอ้ติดเดียว
ยังติดเกี่ยวอีกนะครับ
ต้นฟุก โอ้
ยังอยู่อีก
มาแล้วครับเจ้าทิพย์
พี่ติ๊บ
โอ้โอ้ติดเดียวโอ้
เรียบร้อยยังอยู่อีกนะครับ
ต้นฟุก
หนึบมากเลยนะครับต้นฟุก
โอ้
โอ้โห
บอกได้เลยครับ
น่าเสียดายนะครับ
ลูกแบบนี้นี่แก้ไขไปง่ายไม่ได้นะครับ
หนึบมากเลยนะครับต้นฟุ
ถ้าแก้ไขไปง่ายนี่โดนลงโทษเหมือนเดิมครับ
กรอสดนะครับวันนี้นะครับหนึบจริงนะครับ
ต้องจะเตะเสี่ยงไปนะครับ
โปรโมเตอร์พี่ติ๊บนะครับต้องเข้าไป
เอาแล้วครับต้องพักแล้วครับเหนื่อยแล้วครับเกมนี้สู้กันยาวครับ
พักเบรกหน่อยนะครับ
นักกีฬาพร้อม11-10
11-10นะครับ
11-10ตัดมาต้นฟุก 1ต้นฟุก 2ต้นฟุก3โอ้โห
ซ้าย 2 ยังติดเกี่ยวนะครับ ลูกเตะดีนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับสวัสดีออโต้นะครับ ออโต้นะครับ โต้ต่อนะครับสั่งได้
นี่แหละครับตะกร้อเดี่ยวครับ
แล้วมานะครับสวัสดีทุกคนนะครับเอามาแล้วขอบคุณแล้ว1 ไลค์1แชร์นะครับ
พลิกไปพลิกมาครับ
นักกีฬาพร้อม10-11
10-11
ติดต่อ
โอ้ยตัดไปทิปซ้ายดีขวามา
ทิป
โอ้ยปาดดีครับลูกนี้ปาดหนีทางครับ
โจยโสไม่มาหรอครับเนี่ยโจยโสกำลังเดินทางมานะครับโจยโสนะครับคู่ต่อสู้คือต้นฟุกนะครับโจยโสนะครับ
สุดยอดจริงๆครับ ติดตามนะครับ
วันนี้ขายบัตร
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกๆท่านนะครับ
ข้อเดียวนะครับ
กีฬาพร้อม
ที่เข้ามาชมนะครับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ
11-10
ขอ5 แต้มครับได้บ่ครับกับไผก็ได้
11-10นะครับ ลูกออกนะครับ
ลูกออก
ไม่รู้ครับพี่แมวครับต่อ5แต้มครับ <laughs> ต่อ5แต้มเลยครับใครต่อยเนาะใครจะต่อยพี่ต้องมาก่อนครับตอนนี้ครับ
กีฬาพร้อม
เยอะมากนักกีฬากำลังเดินทางเข้ามาเยอะมากๆเลยพี่
10-11
10-11ครับ
นะครับเงินสะพัดครับตอนนี้
1 2กัดพืชยังอยู่นะครับติดเกี่ยวอีกแล้วเจ้าตัวฟุก
เจ้าเทียบหนึ่ง โอ้ติดเยอะ แต้มหรือเปล่า โอ้โห
เตะนะครับ
เจ้าฟุกครับ
11เท่ากันครับ
ต้นฟุกได้แต้ม
เดินเข้ามาเกี่ยวแล้วก็เตะครับลูกนี้
เกี่ยวดื้อๆเลยนะครับต้นฟุกนะครับ
เสมอแล้วครับตอนนี้ครับ
คู่เอกนั้นจะเป็นต้นฟลุกกับโจยโสนะครับ นี่ก็คือคู่เอกคู่หนึ่งนะครับแต่ว่านอก
สกอร์อยู่ที่ 11-11 แล้วครับ
รายการที่ลงไว้นะครับเพิ่งมา
นักกีฬาพร้อม
พี่เลี้ยงทั้งสองฝั่งเดินไปเดินมาครับตอนนี้นะครับ
11-11
11เท่ากันนะครับ
ใครจะอยู่ใครจะไปครับ ครับพี่แมว ออกเวรมาได้ครับพี่
ติดลากมา
เจ้าติ๊บโอ้ติดเกี่ยว
ติดนะครับต้นฟุก
แก้มหรือเปล่า โอ
ต้นฟุ้กได้แต้ม
เจ้าฟุกขึ้นแท่นครับ
แดงเลยนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับ
เอาเป็นไปได้ไงครับลูกนี้
จานเอา ไอ้ไม่กวดแล้วกวดขี่หินออกเร็วหลบ
ขึ้นแท่นเลยนะครับเจ้าต้น
3 แต้ม
เข้าเลย
ฟุกนะครับ
รวดครับเจ้าฟุก
อยู่หุ่นอยู่หมอง
12-11
โอ
ล่างเดียว
นะครับ เกม 13 นะครับ
้
เร็วๆวิ่ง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 
คู่นี้นะครับ
เจ้าจิ๊บกล้าไม่ตายครับ ปาดเบาๆมา ติดเกี่ยวเรียบร้อยครับลูกนี้นะครับ
จิ๊บน่าจะไม่สดนะครับแรงน้อยนะครับ
เอาแล้วครับ เสี่ยโอครับ เสี่ยโอครับ มีรอยยิ้มนะครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
แต่เกมไม่เกมครับต้นฟุก
เดี๋ยวเกมนะครับ
12-11
12-11 นะครับ
12-11 อัดไปทิปหนึ่งไอ้ลากเข้ามาเลี้ยงเข้ามาปาดโอ้
ติดเกี่ยว
โอ้โห
ลูกออก
ต้นฟุกครับ
สดจริงๆนะครับต้นฟุกนะครับ
เกือบไปแล้วครับเจ้าทิพย์ครับ เอาแล้วครับหายใจยาวครับเจ้าทิพย์ครับมีการเหนื่อยหรือเปล่าครับ เจ้าฟุกก็เหนื่อยครับ
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับ
อยู่ที่สมรรถภาพของร่างกายครับ
150 ท่าน คนที่เข้ามาใหม่นะครับขอคนละ1 ไลค์1แชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามเพจกดถูกใจไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาด
ใครจะเหนื่อย ก่อนกันนะครับ เอาแล้วครับกรรมการสนามนะครับมากวด เศษหินเศษอะไรออกนะครับผม
นักกีฬาพร้อม
ของเรามีพร้อมครับทุกอย่างครับ
ที่บาง
11-12
เสื้อฟ้าเบอร์ 5 บางโอนะครับตอนนี้กำลังหาเหลี่ยมนะครับ
11-12 ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกท่าน อุ้ยตัดสายมาฟุก ตาเข้าไป เจ้าทิปหนึ่ง
ติดหนึ่ง
เจ้าทิปสอง
ดูสองตรงนี้แต้มไหม
โอ้ยเป็นแต้มครับ
เป็นแต้มนะครับ
ได้แต้ม
2 เท่ากันนะครับ
เอาละครับ
มันนะครับคู่นี้นะครับ
12เท่าครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่12เท่าครับ
ปวดนะครับไอ้
เอาละครับ
ติ๊กครับ
ขอน้ำให้แอดมินด้วยนะครับ 2 ขวดนะครับ
น้ำ น้ำไหนเลยนะ น้ำ
เจ้าหน้าที่สนาม
เอาละครับ ใครจะอยู่ใครจะไปเจ้าทิพย์
มีอีกหลายคู่มาก
ตอนนี้พักหายใจแล้วครับ 12 เท่าครับ
เยอะนะครับเป็น 10คู่นะครับวันนี้นะครับ
ความได้เปรียบไปอยู่ที่เจ้าทิพย์นะครับเจ้าทิพย์ได้เสิร์ฟนะครับ
คู่ในรายการอีกนะครับ
เอาละครับ ใคร
แต้ม12เท่ากันนะครับ
เยอะเลยนะครับวันนี้นะครับ
จะอยู่ใครจะไปต้องรอชมครับ
ไม่มีเดียวนะครับแต่ก็คู่
มีไฟ
นักกีฬาลูกเดียวเกม
แต้มเดียวเกมนะครับ
เกมไม่เกมครับเจ้าทิพย์เสร็จต่อยครับอีกหนึ่งเอาละครับ
12-12
2เท่ากันครับ
โอ้ยตัดมาขวาต้นฟุก
ต้นฟุกหนึ่ง
นิ่งพอหรือเปล่าล็อกได้ไหม
ต้นฟุกสอง
โอ้ โห
เปลี่ยนทรง
ส่งว่าต่ำแล้วนะครับแต่จะฟุกเตะได้นะครับต้นฟุกนะครับ
เอาละครับ ลูกนี้เตะได้ครับเจ้าต้นฟุก
สดจริงๆนะครับต้นฟุกนะครับ
กำความได้เปรียบครับ จะเป็นฝ่ายส่งครับ
FC บังโอเบอร์5นะครับเขาบอกงั้น
บังโอครับนี่แหละนะครับตัวจริงเสียงจริงครับนี่นะครับสปอนเซอร์ของเจ้าต้นฟุกครับ
นักกีฬาพร้อม
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าการนะครับผม
12-12
12-12
2เท่ากันครับ
ตัดซ้ายไปทิปหนึ่ง
พี่
ทิปยังอยู่
ติ๊บลากมาตรงนี้
ล็อกได้ ไหมโอ
ลูกออกครับ
ออกครับ
้
ลูกออกครับ
ออกเยอะครับออกเยอะครับ เปิดได้ครับเปิดได้
เอาเปิดกล้องเปิดกล้อง
ครับ
เปิดกล้องดูครับ
เอากล้องในสถานนี้ได้นะ
ลูกนี้
ลูกนี้ลูกออกนะครับ
เกมนะครับผมขออนุญาตปิด
เปิด ดูกล้องนะครับ
นะครับ
ดูกล้องได้ครับ
ลูกออก